ว้าวว้าวว้าวเจอกันอีกแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนฮ่าฮ่าวันนี้เราก็มาอยู่กับเพื่อนๆของเราอีกแล้วนะฮะ มาดูสิว่าวันนี้เรามีอะไร เริ่มตั้งแต่ตัวแรกนี่คือเจ้าเป็ดนะครับว้ายเจ้าดักอ่าไม่มีเสียงด้วยทุกคนมันลอยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยนี่คือเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า ปกติแล้วเจ้าหญิงเขาจะนี่ เขาจะหมุนตัวได้นะครับเดี๋ยวดู เจ้าอะไรเนี่ยเหมือนแมวเลยทุกคนว้าวว้าวว้าว เฮ้ยไปเลยโอ้ยนี่ข้าไปแล้วกันนะครับ เอ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ เฮ้ยนี่เจ้า buffalo buffalo อ่า buffalo ก็เดินไม่ได้นะครับทุกคน มอ เขาข้าหายไปไหนหนึ่งเขาเนี่ย ข้าจะไปชนตูดเจ้าแล้วจ้าโจ้เอ้ยอย่าไปชนข้านะโว้ยข้าเจ็บตูดแล้วอ่าข้าไปไม่ได้แล้วโอ้ย เจ้าได ดัก เป็ดปักกิ่งปะเนี่ย ข้าขออนุญาตหมุนตัวเลยก็เพื่อน เอาเลยเพื่อน ไปเลย ฮ่าฮ่า นี่ข้าไปก่อนอ่าตัวต่อไปนี่คือเจ้าไดโนเสาร์ เป็นสัตว์กินพืชคอยาวมากเลยทุกคน สงสัยข้าจะหิว เนี่ยกัดพืชไม่ไม่ปล่อยเลยดูสิ เฮ้ยนี่หางข้าไปไหนวะเนี่ย โอ้ my god ว้าวนี่มีปลานีโม่ด้วยทุกคน ปลาสวยงามนี่ยะฮ่า โอ้มัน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 ช้ามากเลยทุกคน ไอ้ยะ โหนี่มีตั้งเยอะตั้งแยะอันนี้ไอ้ buffalo สีฟ้าด้วยนี่ elephant ช้าง ไม่รู้มันเดินได้หรือเปล่านะทุกคนนี่มีอ่า cow งอ มอ มอ ไปแล้วตามเจ้าไดโนเสาร์ไปแล้ว เฮ้ elephant ว้าว เฮ้ย ไปแล้ว ข้าวิ่งหนีแล้ว ตามข้าให้ทันโอ้โหไม่รู้เสียงอะไรทุกคนเยอะแยะไปหมดเลย ช่วยข้าด้วยข้าติดแล้วโอ้ไปเลยข้าช่วยแล้วไปเจ้าจะไปไหนโอ้ยอย่ามาเบียดข้านะ ฮ่าฮ่า เฮ้เฮ้ เฮ้นี่ข้าก็ติดไปไม่ได้แล้วช่วยข้าด้วยโอ้ข้าจะไปกินหญ้าแล้วโอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนนะบายบาย